อยู่กับเซเมสายเปย์นะคะ อยู่กับคลิปที่ทุกคนรอคอยค่ะ เปรียบเทียบมวยคู่เอกนะคะ Hilux Travo ทั้ง 2 รุ่นนะคะ วันนี้ไม่ได้รีวิวนะ เปรียบกันเลยเอาแบบเข้าใจง่าย ๆ ว่าในแต่ละรุ่นมันแตกต่างกันอย่างไร ถ้าคุณอยากดูรีวิวโดยละเอียดต้องไปหาดูนะ แต่วันนี้เปรียบให้ฟังค่ะ ระหว่างรุ่นเริ่มต้นนะคะ รุ่น Hilux Travo Smart กระบะ4ประตูค่ะ กับรุ่น Hilux Travo Premium 4ประตูเหมือนกันนะคะ อย่างแรกราคาเขาไม่เท่ากันนะคะ เริ่มต้นที่ราคาคันนี้ก่อนในเกียร์ธรรมดา 895,000 บาท เพิ่ม 50,000 ได้เกียร์ออโต้ คันนี้ค่ะ ในเกียร์ธรรมดา 949,000 บาท เพิ่ม 50,000 ได้เกียร์ออโต้เหมือนกัน ทั้ง 2 เกรดนี้ราคาแตกต่างกัน 55,000 บาทค่ะ สิ่งที่ไม่เหมือนกันในอย่างแรกเลยก็คือ ราคาไปแล้วใช่ไหม กุญแจก็ไม่เหมือนค่ะ นี่คือกุญแจ smart key นะคะ แล้วก็ในรุ่น Smart กุญแจแบบ jackknife key ไล่มาทางด้านหน้าที่เห็นจะจะชัดเจนเลย อย่างแรกเลยใช่ไหมไฟตัวนี้จะเป็นไฟ LED เหมือนกันแต่เป็น LED แบบ BUB แต่ว่าในรุ่นพรีเมียมมีไฟ Daylight ด้วยเป็น LED คมๆแบบนี้นะคะ ด้านหน้าคิ้วฝากระโปรงตัวนี้ดำเงา ตัวนี้ดำด้าน แต่มีสิ่งที่เหมือนกันคือกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถทั้งคู่นะคะ ตัวลักยิ้มค่ะ ตัวนี้จะเป็นดำด้าน แล้วในรุ่นพรีเมียมจะเป็นดำเงานะคะ ตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 2 จุด มีเหมือนกันไล่มาทุกอย่างก็เริ่มจะเหมือนกันแล้วนะลูกค้า ทางด้านของการดีไซน์กันชนด้านหน้านะคะ เหมือนกันแต่ของตัวพรีเมียมเป็น two-tone ด้วยเอ๊ะ มันเป็น two-tone มันก็เลยดูดีคล้ายๆกับ Hilux Travo Overland ใช่ไหม แล้วเติมมาให้ในสิ่งที่ขาด ติดตั้งยากด้วยนะ ไฟตัดหมอกก็เลยคุณบวกลบคูณหารดูดีๆแล้วกันว่าแค่ข้างหน้าก็ต่างกันเท่าไหร่แล้วอะต่อมาสิ่งที่เหมือนกันอีก ถ้ามองจากด้านหน้าคือกันแข็งจะเป็นสีดำที่มากับตัวรถเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ช่องลมเดียวกันตัวตัดลมเหมือนกันบังโคลนหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย ด้านข้างคันนี้อะไรหายไป คันนี้อะไรหายไป คันตัว Travo Smart ไม่มีซุ้มล้อนะคะ แต่ตัวพรีเมียมมีซุ้มล้อมาให้ครบหมดแล้ว แล้วก็ทรงเดียวกับ Overland เลย หน้าตาดีไซน์เหมือนกัน แต่พอแต่งเติมอะไรที่มันขาดไปมันก็ดูดีขึ้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ว่าไปคุณมาดูไล่มาค่ะหูนะคะ นี่เป็นหูดำเงา นี่เป็นหูดำด้านนะคะ บันไดเหมือนกันเลยค่ะ เอ๊ะเลยคือตรงนี้จะเปิดก็เปิดได้เลยนะ เพราะว่าเขาเป็นระบบเปิดประตูแบบ manual แบบนี้ แต่คันนี้เขาจะมี Smart Entry โดยที่กุญแจแบบ keyless นะคะ เพียงแค่คุณกดปุ่มนี้ก็จะสามารถเปิดประตูได้ แล้วกุญแจแบบนี้เนี่ยที่เป็น keyless มันต้องจับคู่กับ push start อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฟันธงคันนี้มี push start คันนี้เป็น jackknife key นะคะ สิ่งที่เหมือนกันเป๊ะเลยก็คือล้อแม็กค่ะลูกค้าล้อแม็กให้ 17 มาทั้งคู่เลย แล้วก็เป็นดอก all terrain มาทั้งคู่ค่ะ ในซีรีส์ยางที่ 265 65 นะคะ R17 R17 ย้ำอีกครั้งนะคะ เราเลยมองดูว่าในรถรุ่นทั้ง Smart แล้วก็พรีเมียมเนี่ยความสูงก็ยังไม่ได้เท่ากับ Overland นะคะ จะบอกข้อตรงนี้น่าจะ up มาให้เลยเนอะน่าจะให้ 18 มาเลยค่ะ มือจับดำด้านกับดำเงาบอกไปแล้วใช่ไหม ตัวคิ้วด้านข้างก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ body เท่ากันความกว้างเท่ากันเลย ซื้อรุ่นไหนก็ได้ความกว้างเดียวกัน ย้ำอีกทีนะคะ เกียร์ 6 speed เหมือนกันทั้ง manual แล้วก็ออโต้เครื่องยนต์เดียวกันค่ะ 2.8 นะคะ แรงบิดนะคะ 500 นิวตันเมตรนะคะ แรงม้า 204 แรงม้าเท่ากันนะคะ ลูกกระบะลูกเดียวกัน ลูกกระบะได้กว้างเท่ากันเลยนะคะ แต่ที่บอกแล้วว่าซุ้มล้อในรุ่นพรีเมียมมีให้สมาร์ทไม่มีนะ แล้วก็ตัวเหยียบท้ายกระบะมีเหมือนกัน รับน้ำหนักข้างละ 200 กว่าโลเหมือนกันนะคะ ความแข็งแรงเท่ากัน แหนบก็มีเท่ากัน คือแหนบทั้ง 2 รุ่นนี้มีทั้งหมด 3 เส้นนะคะ เหมือนกันนะ ลองทดสอบให้ดูแล้วกันชนท้ายจะบอกว่าเหมือนกันเป๊ะเลย เพราะว่าเขามีเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุด มี RCTA มาให้นะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยจะมี blind spot มาให้ ฝากระบะท้ายเหมือนกันทุกอย่างเลย มีล็อกฝาท้าย แล้วก็ไม่ได้ให้โลโก้โตโยต้ามาให้เหมือนกัน มีกล้องหลัง สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ไฟท้าย ทรงเดียวกันนะคะ แต่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันตั้งแต่ตัวดีไซน์ทางด้านข้างตัวนี้จะมีฟินมาให้นะตำแหน่งนี้ไม่มีฟิน แต่ตัวไส้ไฟเนี่ยเขาจะเป็นแบบ LED นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ BUB ก็เปิดไฟท้ายแล้วก็อันนี้จะสวยกว่า <laughs> ตัวพรีเมียมจะสวยชัดเจนกว่านะคะ ทางด้านหลังค่ะลูกค้าที่บอกมาแล้วว่าเมื่อกี้เหมือนกันหมดเลยทั้งฝาท้ายแล้วก็กันชนแล้วก็ความปลอดภัยทางด้านหลังเนาะที่เติมเข้ามาใน Hilux Travo Premium เลยก็คือดิสเบรกให้เพิ่มอีกก็คือด้านหลังเป็นดิสเบรกด้วยหน้าดิสหลังดิสถ้าเป็นสมาร์ทก็คือหน้าดิสหลัง drum ส่วนเวลาที่มีดิสเบรกมาให้เนี่ยเขาจะจับคู่กับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ตัวนี้เมย์มองว่าค่อนข้างจะสะดวกสบายในรุ่นพรีเมียมก็ตามชื่อเขาเลยนะคะ สะดวกค่ะพรีเมียมค่ะ <laughs> ก็สมราคาเขานะคะ 999 ในเกียร์ออโต้นะล้านหนึ่งทอนแบงค์พันอะทอนมาแค่ใบเดียวอะแต่ที่เรายังไม่เห็นคือด้านในบางคนยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกระหว่างรุ่นสมาร์ทหรือพรีเมียมดี เดี๋ยวเอาภายในเป็นการตัดสินใจอีกนิดนึงนะคะ ด้านในนะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบเลยเพราะความกว้างเหมือนกันนะคะ เปิดมาค่ะลูกค้า ในรุ่นของสมาร์ทเนี่ย ดีไซน์เหมือนกันเลย แต่เป็นวัสดุแบบแข็งนะคะ เดี๋ยวให้ดูอะไร ให้ดูพรีเมียมนี่เปิดมา <laughs> ดีไซน์เหมือนกันแต่วัสดุนะถูกบุหนังมาให้แล้ว แล้วก็นุ่มด้วยค่ะ ก็จะมีความสวยงามพรีเมียมขึ้นมาในตรงนี้นะคะ เข้ามาด้านในของรุ่นพรีเมียมก่อนเลยค่ะ สิ่งที่ยังไม่ว้าวนะคะ ก็คือทั้ง 2 รุ่นเป็นเบาะผ้านะคะ ทรงอะเป็นทรงสปอร์ตแล้วแต่ผ้าตัวนี้เขาใช้เป็นผ้า Care-Tex ไงมันก็เลยเป็นผ้ารีไซเคิลที่อนาคตมันจะบาง เลยแนะนำว่าจริงๆ น่าจะใส่หนังมาให้เลยในรุ่นพรีเมียมแต่ก็เขาไปเติมอย่างอื่นแล้วอะมันก็เลยมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือภายในคือหน้าจอก็จะใหญ่กว่าด้วยนะ 12 นิ้วแล้ว ตัวจอ TFT เป็น combination แล้วนะคะ แล้วก็คนขับก็ยังปรับ manual อยู่นะเบาะสูงต่ำของคนขับค่ะลูกค้า ที่ข้างในเนี่ยเหมือนกันแน่นอนชัวร์ก็คือตัวมือเปิด ตัวบิดก้านของตัวแอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวพรีเมียมเขาจะเพิ่มโหมดมาให้ด้วยให้เราเล่นได้อีกนะคะ ใน Eco Normal Sport แล้วก็ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามีเพิ่มเติมก็คือโหมด IMT นะคะ ตัว Type C เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างตรงนี้เมย์มองภาพว่าเหมือนกัน หัวเกียร์นี่จะเป็นหุ้มหนังนะคะ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังในรุ่นพรีเมียม เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วก็ใส่แก้วได้ 1 อัน นี่คือในของพรีเมียมนะมาในสมาร์ทบ้าง ใน Smart ค่ะที่ราคาดีมากๆเลยลดลงไปอีก 55,000 บาทนะคะ คันโยกเหมือนกันค่ะลูกค้าสิ่งที่เหมือนกันคือคันโยกแล้วก็ด้านในนะคะ ถ้าเป็นตัว Smart เนี่ยที่วางแก้วน้ำยังไม่ปิดให้นะ ถ้าพรีเมียมเขาจะปิดแบบ soft แล้ว แล้วก็เด่นชัดเลยก็คือจอเดียวกันแต่ว่าจอสีเนี่ยจะเล็กกว่านิดนึงนะเป็น 8 นิ้วนะกว่าๆค่ะลูกค้าไล่มาตรงนี้หายไปก็คือตัวโหมดต่างๆนะคะที่เก๊กลางก็จะหายไปตรงที่ว่าพื้นที่เพราะเบรกมือจะเป็นเบรกมือแบบนี้อยู่ แล้วก็ช่อง cool box ช่องเก็บของหายไปนะคะตรงนี้จะเป็นเก็บของแบบธรรมดา วัสดุตกแต่งนอกในข้างหลังก็จะมีแบบจุดเด่นใหญ่ๆเลยเมย์ยังชอบความกว้างของ Hilux Travo อยู่เพราะเขาเก็บความกว้างของรีโวไว้อย่างดี ตัวเบาะก็จะเป็นทรงโซฟาแบบนี้ ในรุ่น Smart ค่ะวัสดุแผงด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นวัสดุแข็งขึ้นรูปออกมาเลย แต่ถ้าเป็นพรีเมียมก็จะ soft touch นุ่มเข้าไปอีกนะคะ แล้วเวลาที่นั่ง2คนในรุ่น Smart ตัวนี้เราจะไม่มีที่เปิดแขนแบบนี้นะ แล้วเบาะก็ยังแยกไม่ได้ ก็ถามว่ามันได้ใช้ไหมก็อยู่ที่คุณเลือกแล้วกันว่าได้ใช้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ตัวคอนโซลกลางตรงนี้ยังไม่มีตัวชาร์จไฟนะคะ แล้วก็ตัวพัก เก๊ะกลางก็จะเป็นแบบปกติธรรมดาคือเขาจะเว้าไปนิดนึงเดี๋ยวไปดูพรีเมียมกันค่ะ ขึ้นชื่อว่าพรีเมียมนะคะ จะมากน้อยแค่ไหนค่ะ มาดูกัน นี่เลยอย่างที่เมย์บอกว่าวัสดุตกแต่งมาให้แล้ว มือเปิดก็จะเป็นรมดำมาให้นะคะพอขึ้นมาอย่างที่บอกว่าการ keep ความกว้างก็ยังกว้างอยู่ค่ะ ด้านในที่เมย์ชอบเลยคอนโซลกลางเนี่ยเขาเต็มๆแบบนี้แล้วเพราะว่าคนขับเขาจะได้พักแขนได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือออโต้แต่ Overland ใหญ่กว่านี้ ไล่มาเลย fast charge มีมาให้แล้วค่ะปลั๊กไฟมีมาให้ที่แปลงปลั๊กมีมาให้ใต้นี้นะ แล้วก็ความกว้างของตัวเบาะ ยังใหญ่อยู่เหมือนเดิม ตรงนี้ยังกลับมา ที่วางแก้วน้ำที่คนเขาชอบกันแล้วก็เบาะพับได้ 60-40 แบบนี้นะคะ วัสดุจะเป็นผ้าค่ะ โอเค เป็นไงเปรียบเทียบมาให้แล้วนะ 55,000 บาท ในแตกต่างกันระหว่างรุ่น Smart แล้วก็พรีเมียมคุณชอบรุ่นไหนนะคะ ตอนนี้ก็จองเข้ามาได้แล้ว รถมีทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นทั้ง 2 รุ่นด้วย แต่ถ้าอยากจะเจ็บแต่จบนะคะ ตัวนี้ค่ะ จบกว่านะคะ เบอร์โทรค่ะ 082 198 9939 นะคะ เซลเมสายเปย์ค่ะ คุณแหม่มค่ะ เซลแหม่มใจดี 086 757 6999 ค่ะ ช่อง YouTube รถโตโยต้าค่ะ รถใหม่ไลน์แอดรถโตโยต้านะคะ ลูกค้าฝาก TikTok เซลเมสายเปย์โตโยต้านะคะ Facebook เซลเมสายเปย์ค่ะ ลูกค้ารถเปล่าๆแบบนี้อยากจะแต่งใช่ไหม อยากจะให้หล่อ อยากจะอัปเกรดให้รุ่น Smart เป็นแบบพรีเมียมหรือเป็นแบบ Overland ก็ไปที่ร้านนี้นะคะ ฝากร้านค่ะ Custom ไม้แต่งรถยนต์นะคะ เบอร์โทรเบอร์เดียวกับเมย์นะคะ แล้วก็ฝากไลน์แอดที่ร้านไว้ด้วยค่ะ Custom Z ค่ะ ขอบพระคุณมากๆที่คุณดูจนจบ เป็นหน้าที่ของคุณแล้วว่าคุณจะเลือกรุ่นไหน Smart หรือว่าพรีเมียมแต่ถ้าสำคัญถ้าคุณเลือกทาโวได้ขับต้นรุ่นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ